สวัสดีค่ะสำหรับหัวข้อแหล่งน้ำมันระเหยน้ำมันพื้นฐานและสารตรึงกลิ่นนะคะ เราก็มาถึงคลิปสุดท้ายในหัวข้อนี้นะคะ เป็นคลิปที่ 3 จะให้ความรู้เรื่องน้ำมันพื้นฐานและไขจากธรรมชาติ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.Supakarn Chamni จากคณะเภสัชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ใน 2 คลิปที่ผ่านมานะคะ นิสิตได้ทำความรู้จักกับ น้ำมันที่ใช้ในสุคนธบำบัดนะคะ เรียนรู้ แหล่งของน้ำมันระเหยนะคะ ส่วนที่พืชเก็บสะสมแล้วก็ผลิตน้ำมันระเหย ในหัวข้อนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับน้ำมันพื้นฐานแล้วก็ไขนะคะ น้ำมันพื้นฐานนะคะ ก็เป็นส่วนที่มีความแตกต่างกันจากน้ำมันระเหย โดยน้ำมันพื้นฐานมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Fixed Oil Base Oil แล้วก็ Carrier Oil ชื่อภาษาอังกฤษนี้นะคะ ก็สอดคล้องกับการใช้งาน Fixed Oil ก็คือเมื่อผสมน้ำมันพื้นฐานเข้ากับน้ำมันระเหยแล้ว ก็จะทำให้น้ำมันระเหยมีความคงตัวดียิ่งขึ้นนะคะ Base Oil ก็คือในตำรับจะใช้น้ำมันพื้นฐานเป็นปริมาณมาก เป็นเบสให้กับผลิตภัณฑ์ต่างๆ Carrier Oil เมื่อผสมน้ำมันพื้นฐานเข้ากับน้ำมันระเหยแล้ว ก็จะทำหน้าที่เป็นตัวนำพาให้น้ำมันระเหยเคลื่อนที่ไปยังบริเวณต่างๆ ที่เราต้องการใช้เพื่อดูแลสุขภาพ การใช้งานนะคะ เราจะนำน้ำมันระเหยมาผสมกับน้ำมันพื้นฐานเพื่อเจือจางนะคะ ช่วยในการหล่อลื่น เพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมทางผิวหนัง โดยน้ำมันพื้นฐานมักจะเป็นน้ำมันที่ระเหยยาก ไม่มีสีไม่มีกลิ่น หรือว่ามีสีหรือมีกลิ่นอ่อนๆ มีจุดเดือดสูง ทำให้ระเหยยากนะคะ น้ำมันพื้นฐานจะประกอบด้วยกรดไขมัน อาจจะเป็นกรดไขมันอิ่มตัว หรือกรดไขมันไม่อิ่มตัวก็ได้นะคะ ถ้ามีกรดไขมันอิ่มตัวเยอะนะคะ ก็จะเป็นน้ำมันที่มีความเสถียรสูง ไม่เหม็นหืนง่าย สามารถผสมเข้ากับน้ำมันระเหยได้ดี ทำให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกัน ไม่เกิดการแยกชั้นนะคะ การนำน้ำมันพื้นฐานมาผสมกับน้ำมันระเหย มักจะผสมในสัดส่วนน้ำมันระเหย 3% น้ำมันพื้นฐาน 97% นะคะ รวมเป็น 100% โดยเมื่อผสมกันแล้วนะคะ จะทำให้น้ำมันระเหยมีความคงตัว แล้วก็ระเหยได้ช้าลง จากสไลด์หน้านี้นะคะ จะเป็นตัวอย่างของน้ำมันพื้นฐาน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นน้ำมันพืชนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่นน้ำมันมะกอก น้ำมันละหุ่ง น้ำมันอัลมอนด์ น้ำมันอะโวคาโด น้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมัน jojoba oil หรือที่อเมริกาก็จะออกเสียงว่า jojoba oil นะคะ น้ำมัน Evening Primrose น้ำมันรำข้าว น้ำมันเมล็ดฝ้าย และน้ำมันมะพร้าว โดยทั่วไปนะคะ สรรพคุณของน้ำมันระเหยก็คือสรรพคุณของน้ำมันพื้นฐานนะคะ ก็คือให้ความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็มีวิตามินสูง โดยคุณสมบัติของน้ำมัน sweet almond นะคะ พบว่ามีวิตามิน A B E เป็นองค์ประกอบ ช่วยให้ความชุ่มชื้น บำรุงผิวป้องกันแสงแดด น้ำมันเมล็ดองุ่นจะเป็นน้ำมันที่ไม่เหนียวเหนอะหนะ แล้วก็มีความหนืดน้อย ช่วยให้ความชุ่มชื้น ต้านอนุมูลอิสระ มีผิวสัมผัสที่ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ เหมาะสำหรับใช้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้รู้สึกซึมซาบได้ดีนะคะ แล้วก็เบาสบายผิว น้ำมันเม็ดมะรุมนะคะ เป็นน้ำมันที่มีสีเหลือง มีความหนืดเล็กน้อย มีฤทธิ์ต้านอักเสบ มีสารเบนซิลไทโอไซยาเนต ช่วยในการฆ่าเชื้อโรคได้ เหมาะสำหรับเป็นสูตรตำรับผสมสำหรับรักษาสิว น้ำมันมะกอกเป็นน้ำมันที่ค่อนข้างมีความหนืดสูง อุดมไปด้วยวิตามินนะคะ วิตามิน E วิตามิน A วิตามิน K ช่วยชะลอริ้วรอยและสมานบาดแผลได้ น้ำมัน jojoba oil เป็นน้ำมันที่มีลักษณะของเป็นของเหลวกึ่งแข็ง มีวิตามิน E สูง แล้วก็ประกอบด้วยแร่ธาตุต่างๆ การใช้น้ำมันนะคะ ก็จะคำนึงถึงคุณลักษณะต่างๆ ตัวอย่างเช่น น้ำมันธรรมชาติแบบที่เรียกว่า Virgin Oil นะคะ ในที่นี้ก็จะยกตัวอย่าง Virgin Coconut Oil นะคะ ซึ่งพบว่า Virgin Coconut Oil นะคะ เป็นน้ำมันที่เตรียมได้จากการบีบเนื้อมะพร้าวสดนะคะ ซึ่งสำหรับน้ำมันมะพร้าวนะคะ เราจะมีลักษณะของประเภทของน้ำมันหลายรูปแบบนะคะ Virgin Coconut Oil หมายถึงน้ำมันที่เตรียมได้จากการบีบเนื้อมะพร้าวสด Organic Coconut Oil นะคะ ก็จะหมายถึงน้ำมันที่เตรียมมาจากมะพร้าวที่เพาะปลูกโดยไม่ใช้สารเคมีนะคะ ถ้าเป็น Pure Coconut Oil จะหมายถึงน้ำมันที่บีบได้จากเนื้อมะพร้าวแห้ง ส่วน Refined Coconut Oil จะเป็นน้ำมันมะพร้าวที่ผ่านกระบวนการทางเคมี อาจจะมีการใส่สารเพื่อกำจัดสีกำจัดกลิ่นนะคะ ถ้าเป็นลักษณะของน้ำมันมะกอกกันบ้างนะคะ จะมี 2 แบบก็คือ Virgin กับ Extra Virgin นะคะ เรามาดูลักษณะของน้ำมันมะกอกแต่ละประเภทกันเลยนะคะ ถ้าเป็น Refined Oil ก็คือจะเป็นน้ำมันที่ผ่านกระบวนการทางเคมีนะคะ Pure Olive Oil ก็คือน้ำมันมะกอกที่ได้จากการผสม Refined Oil แล้วก็ Virgin Oil นะคะ จะมี Oleic Acid อยู่ที่ 3-4% ถ้าเป็น Virgin Olive Oil นะคะ จะเป็นการเตรียมน้ำมันมะกอกโดยไม่ใช้ความร้อน มีโอเลอิกอยู่ที่ 2% Extra Virgin Oil ก็คือน้ำมันมะกอกที่เตรียมโดยไม่ใช้ความร้อนเช่นกัน แต่มี oleic acid อยู่ที่ 1% ดังนั้น ประเภทของน้ำมันมะกอกนะคะ ก็จะแยกตามปริมาณของ oleic acid โดยในองค์ประกอบของน้ำมันนะคะ โดยทั่วไปจะประกอบด้วยกลีเซอรอลของ fatty acid นะคะ ซึ่งก็จะมี fatty acid หลายๆชนิด ตัวที่พบได้บ่อยนะคะ ก็เช่น stearic acid oleic acid แล้วก็ linoleic acid ซึ่ง stearic acid เป็นกรดไขมันชนิดอิ่มตัว oleic acid เป็นกรดไขมันแบบไม่อิ่มตัว มีพันธะคู่ 1 พันธะ และ linoleic acid นะคะ เป็นกรดไขมันแบบไม่อิ่มตัว มีพันธะคู่ 2 พันธะ ซึ่ง fatty acid นะคะ ที่เป็นองค์ประกอบในน้ำมันพืช ก็จะมี องค์ประกอบที่คล้ายคลึงกันนะคะ เช่นน้ำมันที่มีความอิ่มตัวก็จะประกอบด้วย lauric acid มีคาร์บอน 12 ตัว myristic acid มีคาร์บอน 14 ตัว palmitic acid มีคาร์บอน 16 ตัว และ stearic acid มีคาร์บอน 18 ตัว ยิ่งมีจำนวนคาร์บอนมากนะคะ ก็จะยิ่งทำให้ได้น้ำมันที่มีความแข็งมากยิ่งขึ้น สำหรับน้ำมันที่เป็นน้ำมันไม่อิ่มตัวนะคะ ตัวอย่างเช่น oleic acid นะคะ linoleic acid หรือ ricinoleic acid นะคะ ทั้งหมดนี้จะมีจำนวนคาร์บอนทั้งสิ้นนะคะอยู่ 18 คาร์บอน สิ่งที่แตกต่างกันก็คือจำนวนพันธะคู่นะคะ oleic acid มีพันธะคู่ 1 พันธะ linoleic acid มีพันธะคู่ 2 พันธะนะคะ alpha linoleic acid มีพันธะคู่ทั้งหมด 3 พันธะ แกมมา โทษนะคะ gamma linoleic acid นะคะ มีพันธะคู่ 3 พันธะจัดเรียงในตำแหน่งที่ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ricinoleic acid นะคะ มีพันธะคู่ 1 พันธะ แล้วก็จะมีหมู่แอลกอฮอล์เพิ่มขึ้นมา โดยน้ำมันแต่ละประเภทนะคะ เราสามารถแยกโดยการเรียกชื่อเป็นโอเมก้าก็ได้นะคะ ตัวอย่างเช่นอันนี้นะคะ ที่ปลายมีคาร์บอน 1 2 3 4 5 6 นะคะ นับคาร์บอนได้ 6 ตัว จนมาเจอกับพันธะคู่ ตรงนี้ก็จะเรียกว่าโอเมก้า 6 นะคะ โอเมก้า 3 ก็จะมีคาร์บอน 1 2 3 ตัวนะคะ ถึงจะมาเจอกับพันธะคู่นะคะ อันนี้ก็เป็นที่มานะคะของการเรียกน้ำมันแบบโอเมก้า ใน flowchart อันนี้นะคะ ก็จะเห็นองค์ประกอบของน้ำมันที่มี fatty acid หลายๆแบบผสมกันนะคะ แบบที่เป็น saturated fatty acid จะ label ด้วยสีแดงนะคะ Oleic acid นะคะ label สีเหลือง alpha linoleic acid label สีส้ม แล้วก็ linoleic acid นะคะ label สีฟ้า ซึ่งตรงนี้นะคะ 3 ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันที่เป็นลักษณะ fatty acid แบบไม่อิ่มตัว ยิ่งมีมากนะคะ ก็จะยิ่ง มีองค์ประกอบของพันธะคู่มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ความแข็ง ดูจากปริมาณของ saturated fatty acid ยิ่งมีมากนะคะ ก็จะได้น้ำมันที่มีลักษณะที่เป็นของแข็งมากยิ่งขึ้น จากตารางนะคะจะเห็นว่า coconut oil เป็นน้ำมันที่มีความอิ่มตัวสูงสุดนะคะ รองลงมานะคะก็คือ butter fat นะคะ palm oil ส่วนน้ำมันที่มีกรดไขมันแบบอิ่มตัวน้อยที่สุดนะคะก็คือ canola oil รองลงมาก็คือ safflower oil flaxseed oil sunflower oil นะคะ น้ำมันที่มีกรดไขมันอิ่มตัวน้อยนะคะ ก็จะเหมาะกับ การนำไปใช้ประกอบอาหาร นะคะ ส่วนน้ำมันที่มีกรดไขมันอิ่มตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะมีความเป็น ของแข็งมากขึ้น เหมาะที่จะเอาไปใช้ทำสบู่ ทำ ยาหม่อง หรือว่าทำครีมได้นะคะ ไขนะคะก็จะประกอบด้วยสารประกอบเอสเทอร์ของกรดไขมัน ซึ่ง ไขนะคะจุดเด่นก็คือมีความเป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้องนะคะ ไม่ละลายน้ำไม่มีสีไม่มีกลิ่น ส่วนใหญ่ใช้ผสมทำสบู่ลิปสติกยาหม่องนะคะ หรือว่าใช้ทำยาเหน็บนะคะ รักษาโรคริดสีดวงได้ ไขที่นิยมนำมาใช้ในสุคนธบำบัดนะคะ เช่นไขผึ้ง Bee Wax ไขโกโก้นะคะ ไขจากเชียนะคะ หรือที่เรียกว่า shea butter ซึ่งไขแต่ละชนิดก็จะประกอบด้วยเอสเตอร์ของกรดไขมันที่มีลักษณะแตกต่างกัน เช่นไขจากผึ้งนะคะ ก็จะประกอบด้วยกรดไขมันอิ่มตัว ไขมันจาก cocoa butter นะคะ จะประกอบด้วยกรดไขมันของ stearic acid oleic acid นะคะ ส่วน shea butter จะประกอบด้วยไขที่ มีโมเลกุลของ oleic acid นะคะ มากกว่า 1 สาย ซึ่งก็จะทำให้ได้ไขมันที่มีความอ่อนนุ่ม ยิ่งมีความไม่อิ่มตัวมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ ไขก็จะมีลักษณะอ่อนนุ่มมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นการเลือกใช้น้ำมันพื้นฐานนะคะ เวลาที่เราผสมกันนะคะ ก็จะต้องคำนึงถึงวัตถุประสงค์หลาย ๆ อย่าง อันที่1ก็คือวัตถุประสงค์การใช้งาน เอาไปใช้ทำอะไรนะคะ ทำครีม ทำยาหม่อง ต้องการให้มีผิวสัมผัสแข็งแค่ไหนนะคะ ความเข้ากันได้ของน้ำมันพื้นฐานและน้ำมันระเหย ราคาเสถียรภาพของน้ำมันระเหย กลิ่น แล้วก็การหาซื้อได้ยากหรือง่ายแค่ไหนนะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการผสมแล้วได้ผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างแข็งนะคะ เราก็ต้องเลือกใช้น้ำมันแข็ง เช่น coconut oil ถ้าอยากให้ผสมแล้วนะคะ ได้ผิวสัมผัสที่มีความอ่อนนุ่มนะคะ เราก็ต้องเลือกใช้น้ำมันอ่อนนุ่ม เช่น grapeseed oil นะคะ ตัวอย่าง2แถวนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของไข ที่ได้ เมื่อเป็นไขมันแบบชนิดเดียวนะคะ เมื่อผสมแล้วยกตัวอย่างเช่น coconut oil ผสมกับ grapeseed oil ก็จะได้ไขมันที่ดูแล้วมีลักษณะอ่อนนุ่มนะคะ ใช้แล้วเมื่อผสมบนผิวสัมผัสผิวหนังก็อาจจะรู้สึกเบาสบายเบาบางนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะไม่หนักผิว แต่ถ้าเกิดว่าเราผสม cocoa butter เข้ากับ grapeseed oil นะคะ cocoa butter ก็จะมีความ เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะ ทำให้ได้ลักษณะผิวสัมผัสที่มีความแข็งมากยิ่งขึ้นได้ มาสู่ลักษณะของสารหอมระเหยจากสัตว์กันบ้างนะคะ ที่ผ่านมานะคะเราก็จะพูดถึงน้ำมันระเหย แล้วก็น้ำมันพื้นฐานที่มาจากพืชนะคะสำหรับสารหอมระเหยที่มาจากสัตว์นะคะ มีอยู่ด้วยกัน4ชนิดนะคะ ชนิดที่1ก็คืออัมพันทองหรือว่า ambergris นะคะ มาจากสำรอกของปลาวาฬนะคะ ได้มายังไงนะคะ ก็เกิดมาจากการที่ปลาวาฬนะคะ รับประทานพวกกุ้งหอยนะคะ หรือว่าปลา ซึ่งก็จะประกอบด้วยเปลือกแข็งหรือว่าก้างนะคะ ทำให้มันเกิดการระคายเคืองที่กระเพาะอาหารของปลา มันก็จะสำรอกออกมานะคะ หลังจากที่สำรอกออกมาแล้วนะคะ ในน้ำเกลือก็จะมีแร่ธาตุต่างๆ แคลเซียม โพแทสเซียม โซเดียมนะคะ แร่ธาตุเหล่านี้นะคะ ก็จะเกิดปฏิกิริยาเคมีกับสำรอกปลาวาฬ ทำให้เกิดกระบวนการออกซิเดชันนะคะ หรือว่า resinification ทำให้ได้สารที่มีลักษณะเป็นของแข็งนะคะ แล้วก็ค่อยๆลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ แล้วก็เกยตื้นไปบนหาดทราย มนุษย์ก็เรียนรู้ที่จะนำสำรอกของปลาวาฬนะคะ มาใช้เป็นองค์ประกอบในยา แล้วก็เครื่องสำอาง ซึ่งสำรอกปลาวาฬนี้นะคะ นิยมนำมาใช้เป็นสารตรึงกลิ่น ชะมดเช็ดนะคะ หรือว่ากลิ่นชะมด ภาษาอังกฤษก็คือ musk นะคะ เป็นกลิ่นที่ได้มาจาก อัณฑะหรือว่าต่อมใกล้ทวารหนักของตัวชะมดเช็ดนะคะ จะมีลักษณะเป็นไข ที่มีกลิ่นเฉพาะตัวนะคะ เวลานำมาใช้งานก็จะต้องนำไข่เนี้ยไปทำความสะอาดก่อนนะคะ ให้เส้นขนถูกกำจัดออกไป หรือว่ามีการสกัดเอากลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ออกนะคะ ก็จะได้มาเป็นไข่ชะมดเช็ดนะคะ กลิ่นก็จะมีลักษณะเป็นกลิ่นแบบเหม็นฉุนแบบกลิ่นสาบๆนะคะ ไม่ได้หอมสักเท่าไหร่ แต่ว่าเมื่อใส่ในปริมาณน้อยนะคะ ก็พบว่ามันทำให้มีกลิ่นหอมแบบที่ มีกลิ่นที่ดมแล้วเย้ายวนใจได้นะคะ ก็ส่วนใหญ่ผสมอยู่ในเครื่องยาไทย เช่นพวกยาหอมนะคะ หรือว่าในน้ำหอมบางประเภท ในรูปนี้นะคะก็จะเป็นการผลิตกาแฟขี้ชะมดนะคะ โดยการให้ตัวชะมดนะคะกินผลกาแฟ แล้วก็จะขับถ่ายออกมานะคะ เมื่อเมล็ดกาแฟผ่านทวารหนักของเจ้าตัวชะมดนะคะ ก็จะนำเอา ไขชะมดเนี่ยเคลือบมาบนเมล็ดกาแฟด้วยนะคะ ก็จะทำให้ได้กาแฟที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว อันต่อมานะคะก็คือกลิ่นที่ได้จากกวางนะคะ หรือที่เรียกว่ามัสเดียนะคะ เป็นกลิ่นที่มาจากอัณฑะกวางนะคะ ก็จะมีลักษณะดังรูปเลยนะคะ เมื่อผ่าอัณฑะกวางออกมานะคะ ด้านในก็จะประกอบด้วยไขมันที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว กลิ่นจากสัตว์นะคะ จริงๆแล้วมันไม่ได้หอมเหมือนกลิ่นที่เราได้กลิ่นจากพวกดอกไม้นะคะ หรือว่ากลิ่นจากใบไม้ มันจะเป็นกลิ่นแบบสาบๆฉุนๆนะคะ แต่เมื่อใช้ในปริมาณเล็กน้อย ก็จะพบว่ามันช่วยให้มีกลิ่นหอมติดทนนาน ต่อมานะคะ เป็นกลิ่นแคสเทอเรียมนะคะ เป็นกลิ่นจากทวารหนัก หรืออวัยวะสืบพันธุ์ของตัวบีเวอร์นะคะ กลิ่นพวกนี้นะคะที่ได้มาจากสัตว์ส่วนมากมีราคาแพงแล้วก็หายากนะคะ เวลาที่จะนำมาใช้ก็จะต้องฆ่าสัตว์เหล่านั้นถึงจะได้อวัยวะที่มีกลิ่นหอม ดังนั้นก็จะทำให้มีราคาแพงแล้วก็ไม่ค่อยนิยมนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์ที่มีราคาถูก ส่วนใหญ่จะใช้เป็นส่วนประกอบในน้ำหอมที่มีราคาแพง หรือว่าใช้ในเครื่องยานะคะ เช่นยาหอมอำพันทอง หรือว่ายาหอมที่มีส่วนผสมของชะมดเช็ด สำหรับ กลิ่นจากสัตว์ที่พูดมา 4 ชนิดนะคะ ส่วนใหญ่ใช้เป็นสารหอม แล้วก็ใช้เป็นสารตรึงกลิ่น พืชก็มี ชนิดที่นำไปใช้เป็นสารตรึงกลิ่นได้เช่นกันนะคะ ที่ยกตัวอย่างมาก็เช่นน้ำมันกฤษณา agarwood หรือ aloewood oil น้ำมันต้นชะมดเช็ดนะคะ ambergris seed oil น้ำมันจากพิมเสนต้นนะคะ patchouli oil นะคะ จากรูปนะคะ รูปแรกก็คือน้ำมันกฤษณา รูปต่อไปเป็นน้ำมันจากเมล็ดชะมดต้นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรูปของ patchouli นะคะ สารตรึงกลิ่นจากพืชนะคะ นอกเหนือจาก 3 ชนิดที่กล่าวมาก็จะมี จากต้นโกฐชฎามังสีนะคะ นี้ได้มาจากส่วนรากนะคะ sandalwood oil ได้มาจากเนื้อไม้นะคะ แล้วก็ vetiver oil รากแฝกหอม ก็น้ำมันของต้นไม้ 3 ชนิดนี้นะคะ ก็ใช้เป็นสารตรึงกลิ่นได้เช่นเดียวกัน สารตรึงกลิ่นจากสัตว์นะคะที่นำมาใช้ก็จะมีอำพันทอง ชะมดเช็ดนะคะ แล้วก็ชะมดเชียง ใช้เป็นสารตรึงกลิ่นได้ ก็สำหรับในรายวิชานี้นะคะ อันนี้จะเป็นรูปภาพนะคะ รูปแรกนะคะจะเป็น แอมเบอร์กริสนะคะ หรือว่าอำพันทอง อำพันขี้ปลา บางทีก็มีสีดำ บางทีก็มีสีเหลืองทองนะคะ ชะมดเช็ดรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นไขแบบนี้นะคะ ได้มาจากไขที่ผลิตจากบริเวณ ใกล้กับต่อมใกล้กับทวารหนักนะคะ หรือบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ของชะมด ส่วนชะมดเชียงนะคะ ก็จะเป็นอัณฑะของกวางนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ musk deer สำหรับในรายวิชานี้นะคะ เราก็มาถึง ช่วงสุดท้ายของหัวข้อนี้กันแล้วนะคะ ก็นิสิตลองไปทบทวนนะคะ ว่าเราได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้างนะคะ ในส่วนที่เกี่ยวเนื่องกับแหล่งน้ำมันระเหย น้ำมันพื้นฐาน แล้วก็ไขนะคะ มีการใช้น้ำมันพวกนี้นะคะ ในสุคนธบำบัด โดยการใช้เป็น องค์ประกอบที่ระบุสรรพคุณ ใช้เป็นตัวเจือจาง แล้วก็ใช้เป็นสารตรึงกลิ่นนะคะ นิสิตลองไปทบทวนดู แล้วก็อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดเพื่อเก็บคะแนนด้วยนะคะ ยังไงก็พบกันในหัวข้อต่อไป ในคาบหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ